อ่ะครับก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระบาดที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมมันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับ อ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรากันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม เอาแรกครับนี่ก็เป็นข่าวน่าเศร้านะครับเกี่ยวกับค่ายเกมที่มีการปลดพนักงานรอบนี้น่าจะครั้งที่ 3 แล้วครับกับ Crystal Dynamics ยามวิกฤตครับปลดทีมงานเพิ่มอีก 30 คน และครั้งนี้เป็นการเลิกจ้างครั้งที่ 3 ของปีนี้แล้วครับในประกาศของทางทีมงานใน LinkedIn นะครับมีการยืนยันว่าไม่นานมานี้ทาง Crystal Dynamics ได้แยกทางเลิกจ้างทีมงานภายในเพิ่มอีก 30 คน ที่มีผลกระทบมาจากการปรับโครงสร้างภายในบริษัทให้มันลงตัวมากขึ้น ซึ่งในประกาศฉบับดังกล่าวนี้ก็มีการขอบคุณทุกคนที่เคยมีส่วนร่วมกันมาในอดีต นอกจากนั้นทาง Crystal Dynamics ยังมีการพูดถึงผู้เล่นที่ติดตามกันมาโดยตลอด และยังปรับเปลี่ยนโครงสร้างนี้เพื่อให้การพัฒนาเกม Tomb Raider ภาคใหม่นั้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงเกมใหม่ๆในอนาคตด้วย อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าครั้งนี้เป็นการปลดพนักงานครั้งที่ 3 ของทาง Crystal Dynamics ของปีนี้แล้ว และยังมีเรื่องที่ย่ำแย่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการถูกยกเลิกการพัฒนา Perfect Dark โดยทาง Xbox และโปรเจกต์ที่เหลือที่กำลังพัฒนาในตอนนี้ก็คือเกม Tomb Raider ที่ทาง Amazon เป็นผู้จัดจำหน่ายให้นะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกมมันยังทำต่อหรือว่าโดนยกเลิกไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่า Tomb Raider ภาคใหม่ห่างหายไปนานมากครับ ภาคล่าสุดก็ Shadow of Tomb Raider นะครับ ซึ่งก็น่าจะเกือบ 10 ปีมาแล้วครับเป็นหนึ่งค่ายเกมที่มีวิบากกรรมเยอะนะครับ และก็เป็นค่ายเกมที่อยู่มายาวนาน และก็เคยมีเกมดีๆให้เล่นสมัยก่อนนะครับ ภาพจำจาก Tomb Raider ที่เป็นภาค reboot ไตรภาค ทุกคนก็ยังจำไม่ลืมนะครับ เพราะว่ามันสนุกมากเลย แต่คนก็ยังรอภาคใหม่กันอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกัน รอกันมานานแล้วครับ เห็นมีแต่หนังกับอนิเมะที่มันมีให้ฉาย แต่ยังไงคนก็ยังรอเล่นเกมกันอยู่ดีแหละครับ ยังไงก็ตามข่าวกันยาวๆนะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวนะ PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นดราม่าที่มีคนพูดถึงกันในตอนนี้นะครับ กับ Ubisoft เลื่อนการเผยผลประกอบการครึ่งปีแรกของปีงบประมาณล่าสุดพร้อมระงับการซื้อขายหุ้นชั่วคราวครับ ตอนนี้ทาง Ubisoft ผู้จัดจำหน่ายจากทางฝรั่งเศสเจ้าของแฟรนไชส์ดังอย่าง Assassin's Creed The Crew Tom Clancy Ghost Recon และอื่นๆ ประกาศเลื่อนวันเปิดเผยรายงานผลประกอบการในช่วงครึ่งแรกของปีงบประมาณ 2025 ถึง 2026 ออกไป รวมถึงร้องขอให้ทาง Euronext ระงับการซื้อขายหุ้นและพันธบัตรของบริษัท ตั้งแต่การเปิดตลาดในวันที่ 14 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จนกว่าจะมีการเปิดผลรายงานประกอบการอีกครั้งหนึ่ง โดยทางคุณเฟเดริก ดูเกตครับ ประธานเจ้าที่การเงินของ Ubisoft ไม่ได้มีการอธิบายใดๆในอีเมลที่ส่งให้กับพนักงานในบริษัท ซึ่งได้รับการยืนยันมาจากทางสื่อ VGC นะฮะ ซึ่งอีเมลระบุไว้ว่า สวัสดีทุกคน ผมอยากจะแจ้งให้ทราบว่าเรากำลังใช้เวลาเพิ่มเติมในการสรุปผลประกอบการและด้วยเหตุนี้ เราจะเปิดเผยผลประกอบการครึ่งแรกของปีงบประมาณในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแทนที่จะเป็นคืนนี้ เนื่องจากข้อบังคับทางกฎหมาย จึงไม่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมในตอนนี้ได้ เพื่อจำกัดการคาดเดาที่ไม่จำเป็น และลดความผันผวนในตลาดช่วงสั้นๆนี้ เราจึงขอให้ทาง Euronext ระงับการซื้อขายหุ้นของเราจนกว่าจะมีการประกาศผลประกอบการ เราทราบดีว่าเรื่องนี้อาจจะก่อให้เกิดคำถามและทำให้สื่อให้ความสนใจมากขึ้น ผมขอแนะนำให้คุณฟังการประชุมทางโทรศัพท์ ซึ่งจะมีให้รับชมผ่านหน้าเว็บไซต์นักลงทุนของเราทันทีหลังจากที่มีการเผยผลประกอบการ เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผลประกอบการของเราให้มากขึ้น ซึ่งอีเมลระบุไว้นะครับอันนี้นะเคสนี้น่าสนใจแฮะว่าทำไมถึงเลื่อนการรายงานผลประกอบการออกไป ซึ่งไม่รู้ว่า ตอนนี้ภายใน Ubisoft มันเกิดอะไรขึ้น มันมีเรื่องราวแปลกๆอยู่ข้างใน ซึ่งเราคนนอก ผมเป็นคนนอก ก็ไม่สามารถรับรู้ได้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวมันช่างซับซ้อนเสียเหลือเกินนะครับวันนี้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมยิงชิงของหนีที่ใกล้จะวางขายและราคาถูกใจคนไทยใช้ได้เหมือนกันครับ กับ Escape from Tarkov ได้สั่งจองแล้วบน Steam ในราคาเพียง 487 บาท พร้อมซับภาษาไทยครับ ตอนนี้ครับเกม Escape from Tarkov เกม FPS แนว Extraction ที่เน้นความสมจริงเปิดให้สั่งจองล่วงหน้าใน Steam แล้วนะครับผม โดยจะลด 10% เหลือเพียง 487 บาท 50 สตางค์ ส่วนเวอร์ชันอื่นนะครับ ก็จะมี Escape from Tarkov และ Behind Edition ลด 25% เหลือ 783 บาท 75 สตางค์ และก็ Escape from Tarkov Prepare for Escape Edition ลด 25% เหลือ 1,173 บาท 75 สตางค์ และก็ Escape from Tarkov จะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ 15 พฤศจิกายนนี้ และยอมรับว่าราคาแม่งโคตรโหด โคตรเดือดเหลือเกิน เพราะว่าราคานี้ถือว่าถูกกว่าหน้าเว็บไซต์ ที่ในเว็บมันจะขายประมาณ 50 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,600 บาท Steam ถูกกว่ากัน 3 เท่าครับ ถ้าใครสนใจก็รอเกมนี้กันได้นะครับผม เพราะว่านี่คือเกมบุกเบิกแนว Extraction Shooter อย่างแท้จริงนะครับ เกมเปิด Early Access มาก็นานนะครับสำหรับ Escape from Tarkov นะ ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยที่อยากจะเล่นเกมนี้อาจต้องทำการฝึกเล่นพอสมควรนะ เพราะเกมมันไม่ง่าย เกมมันจะลงโทษผู้เล่นที่เล่นผิดพลาด แบบว่าชัดเจนมากนะครับ พลาดโดนยิง 2-3 นัดนี่คือตายได้เลย รวมถึง Tarkov เนี่ยเกมมีสถานะขาหักนะครับ ตัวละครน่ะ ถ้าตัวละครขาหักมันจะขาเป๋นะครับ ซึ่งเราก็ต้องหาไอเทมที่เป็นเฝือกเพื่อมารักษาตรงนี้ด้วย ซึ่งนี้ถ้าเกิดอยากแนะนำผู้เล่นใหม่ก็ต้องบอกว่าอาจต้องทำการศึกษาเกมก่อนนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะว่าเกมมันมีเนื้อหาแล้วก็มีความลึกความซับซ้อนของมันอยู่ แต่โชคดีหน่อยที่ใน Steam เกมมีเวอร์ชันภาษาไทย อาจทำให้เราเข้าใจตัวเกมได้มากขึ้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้เล่นชาวไทยนะครับ แฟนเกม hardcore ไม่ควรพลาดส่วนถ้ามีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับผม ต่อไปนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเกมที่มีอัปเดตใหม่ เพื่อให้ผู้เล่นเข้าถึงเกมและเล่นได้สนุกขึ้นนะครับ กับ Silent Hill F อัปเดตล่าสุดเพิ่มโหมด Casual ที่ง่ายยิ่งกว่าโหมด Story เข้ามาในเกมนะครับ ตอนนี้ทางโคนามิประกาศอัปเดต 1.10 ให้กับ Silent Hill F ที่เป็นการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาในเกม ซึ่งจะประกอบด้วยดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีโหมดความยากใหม่ Casual ที่สามารถเลือกเล่นได้ตั้งแต่ตอนกด New Game ในหน้าเมนูหลัก หรือจาก New Game Plus และสำหรับคนที่เล่นความยากระดับ Story หรือสูงกว่า จะมีตัวเลือกความยากระดับ Casual เพิ่มเข้ามา หากผู้เล่น Game Over บ่อยๆ รวมถึงฟีเจอร์ในการ skip นะครับสำหรับบางช่วงของโหมด New Game Plus โดยเมื่อผู้เล่นทำภารกิจ Go to the Door สำเร็จแล้วหลังแก้ปริศนาภาพจิตรกรรมฝาผนังในโหมด New Game Plus เกมจะขึ้นตัวเลือกให้ข้ามได้ หากเลือกข้ามก็จะข้ามไปยังฉากที่ฮินาโกะตื่นมาในห้องโถงทางเดินของดาร์กชายเป็นครั้งที่ 2 พร้อมภารกิจ Proceed แต่ไอเทมช่วงที่ถูกข้ามก็จะโดนข้ามเช่นกัน และถ้าใช้ฟีเจอร์ skip จะส่งผลทำให้ Achievement Thankful to be here Grateful for the Worthy Foe และ Clear Sky จะไม่ปลดล็อกด้วย แต่ฟีเจอร์นี้จะไม่ส่งผลต่อเส้นทางเนื้อเรื่องที่แตกแขนงหรือฉากจบ รวมถึงในอัปเดต 1.10 ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับผมก็อย่างเช่น การฟื้น stamina ของฮินาโกะจะเร็วขึ้นเล็กน้อย ลดการต่อสู้ที่ไม่สามารถข้ามได้ในหลาย ๆ ส่วนนะครับ แต่ก็มีหลายพื้นที่ที่มีการลดจำนวนศัตรูลง รวมถึงฮินาโกะจะโดนความเสียหายน้อยลงเล็กน้อย ในความยาก hard รวมถึงมีการแก้บั๊กต่างๆ เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโหมดที่เหมาะสำหรับคนที่อาจจะเล่นเกมไม่เก่ง และอยากสนุกไปกับเกมนะครับผม ซึ่งผมเห็นคุณคุรุสึคาโตะที่เขาเล่นเกมเนี้ยใน live stream YouTube ผมเห็นเธอเล่นและผมแอบสงสารเธอแทนนะ เพราะว่าเธอไม่เคยเล่นเกมมาก่อน และต้องมาเล่นเกมที่มีความยากท้าทาย เห็นว่าตอนเล่นในไลฟ์ล่าสุด เธอยังสู้บอสซากุโกะยังไม่ผ่านนะครับ แต่ก็หวังว่าการมาของโหมด casual นี้ อาจทำให้เธอเล่นผ่าน และก็สามารถเล่นจบเกมได้ในเร็ววันนะครับ ซึ่งผมก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยก็แล้วกันนะครับผมเกมที่มีนักแสดงสาวสวย และคนก็ต่างให้กำลังใจเธอกันในช่วงนี้ด้วยนะครับส่วนที่มีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ อาจจะย้อนหลังไปสักหน่อย แต่ต้องเอามาเล่า เพราะว่านี่คือข่าวที่เป็นที่ฮือฮาในวงการเกมเป็นอย่างมากในตอนนี้เลยครับ กับว่าประกาศเปิดตัว 3 อุปกรณ์ใหม่ Steam Machine Steam Frame และ Steam Controller วางขายต้นปีหน้าครับ ตอนนี้ทาง Steam ได้เปิดตัว 3 อุปกรณ์ใหม่ประกอบด้วย Steam Machine Steam Frame และ Steam Controller ตัวใหม่ โดยมีกำหนดจะวางขายช่วงต้นปี 2026 แต่ยังไม่เผยราคาในตอนนี้นะฮะ โดยอุปกรณ์แต่ละตัว ก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับผม ก็จะมี Steam Machine ครับ เป็นเครื่อง PC ตัวใหม่ที่มีพลังแรงกว่า Steam Deck มากกว่า 6 เท่า สามารถเล่นเกมบนคลัง Steam ได้ทุกเกมด้วย Steam OS ที่ปรับแต่งมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ โดยรูปทรงลูกบาศก์ขนาดเล็กเพียง 6 นิ้ว ประมาณครึ่งไม้บรรทัดนะครับ และทำงานได้ลื่นๆสบายๆ ไม่มีเสียงรบกวน ถึงแม้จะเล่นเกมแรงๆ ก็สามารถรันเกมได้แบบ 4K 60 fps ได้ด้วย FSR ส่วน CPU ของตัวเครื่องนะครับ จะเป็น Semi Custom AMD Zen 4 6 Core 12 Thread และ GPU ก็คือ Semi Custom AMD RDNA 3 28 CU ต่อมาก็เป็นตัว Steam Frame นะครับ ที่เป็นแว่น VR รุ่นใหม่สำหรับการเล่นเกมบน Steam โดยเฉพาะสามารถเล่นได้ทั้งเกม VR และเกมทั่วๆไป และด้วยการเป็นเกม PC ในตัว สามารถหยิบขึ้นมาเล่นได้เลย โดยไม่ต้องเชื่อมต่อ PC และการใช้งานที่ง่ายแบบนี้ก็แค่เปิดเครื่องสวมก็สามารถเข้าเล่นได้เลยไม่ต้องตั้งค่าใดๆทั้งสิ้น ส่วนจอย controller ของ Steam Frame มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ 40 ชั่วโมง ส่วนตัวเครื่องใช้ขุมพลังจาก Snapdragon 8 Series Processor มีแรม 16 กิก และก็มีพื้นที่ 256 กิกะไบต์ และอันสุดท้ายก็เป็นสิ่งที่คนสนใจกันมากสำหรับผู้เล่น PC นะครับ ก็คือ Steam Controller รุ่นใหม่ ที่รับการออกแบบใหม่สามารถเล่นได้กับทั้ง PC แล็ปท็อป Steam Deck Steam Machine Steam Frame และอื่นๆ จุดเด่นสำคัญก็คือรูปทรงที่ดูกระชับและเข้ากับมาตรฐานจอทั่วไปมากขึ้น ตำแหน่งของ Trackpad ที่น่าจะใช้สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ Trackpad ก็คือเหมือนคล้ายๆแบบคล้ายๆ Touchpad ของ PS4 หรือว่า PS5 นั่นแหละครับผม แต่ว่ามันทำมาเฉพาะให้กับทาง Steam นะ ซึ่ง Trackpad คิดว่าน่าจะใช้แทนการเลื่อนของ cursor เมาส์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้นะยอมรับว่าตอนที่เห็นเนี่ยถือว่าฮือฮาจริงนะ อยู่ดีวาวก็ประกาศลงคลิปแบบตุ้มมาเลย ให้เห็นฮาร์ดแวร์ 3 อย่าง Steam Machine Steam Frame และ Steam Controller ผมที่เห็นแล้วยอมรับว่าว้าวซ่านะ แต่ยอมรับว่ากว่าเครื่องมันจะออกกว่าของมันจะมา ก็น่าใช้เวลาสักพักเลยครับ รวมถึงคิดว่าตัวสินค้าน่าจะขายในฝั่งอเมริกาก่อน และอาจจะยังไม่ได้มาขายในไทย คิดว่าอาจจะต้องหิ้วมาอีกทีนึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสินค้านำเข้านะผม ราคามันก็จะสูงกว่านิดหน่อย เพราะเรื่องภาษีตรงนี้ด้วยนะครับ ใครที่ได้เห็นฮาร์ดแวร์ของ Steam 3 อย่างนี้เนี่ย และรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับนะ ถือว่าเป็นข่าวเด็ดข่าวพีคเลย ที่ก็ไม่คิดว่าวาวจะมาลงตลาดตรงนี้ด้วย ส่วนถ้ามีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ คิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ